สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันพ่อแดงมาเว้าสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับส่วนตัวเลขก็เป็นการประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนครับผม พ่อแดงครับเพิ่นฝันเห็นหลวงพ่อคูณครับผม งวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เนาะครับเนาะ อัน พ่อแดงนี่บ่าวหน่องก็ บอกกับพ่อเล่ามาหลายเทื่อแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่เคยฝัน แต่ว่าเพิ่นฝันเพิ่นก็บ่เคยได้เว้าสู่ฟังแต่ว่ามางวดนี้ เป็นหยังเพิ่นคือจังได้เว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็ยังแปลกใจอยู่ เพิ่นฝันเห็นหลวงพ่อคูณครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นั่นแหละ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ไปกราบหลวงปู่ อันนี้บ่ เราในฝันน่ะหลวงหลวงปู่ยังบ่ทันได้มรณภาพเลย เพิ่นว่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่น เพิ่นเคยไปหาหลวงปู่อยู่ สองสาม เทื่อนี่ล่ะ ไปให้หลวงปู่เคาะหัวให้เพิ่นว่านะไปให้หลวงปู่เคาะหัวให้บัดมามื้อนี้ เพิ่นฝันครับเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเห็นหลวงพ่อคูณ เพิ่นได้ไปไปหาหลวงพ่อคูณอยู่วัด บัดนี้ตอนไปวัดนั่นคนหลายแฮงเด้ คนหลายแฮง ก็เรียงแถวกันให้หลวงปู่เคาะหัวให้นะ พอบัดฮอดคิวเพิ่น หลวงปู่ก็จับได้ไม้ล่ะ เคาะหัว เคาะหัวปกปกปก แล้วก็ว่าบัดนี้หลวงปู่แล้วก็ยิ้ม ยิ้มแล้วว่าพ่อ หลวงปู่ก็ หยิบเหรียญ ในพานให้ หยิบเหรียญหยิบเหรียญหลวงปู่ในพานให้ สองเหรียญ บัดนี้ พอหยิบมาปุ๊บคนอื่นเขาก็แนมเลย คนคนอื่นที่ คนอื่นก็แนมคนที่ต่อคิวนะ ก็แนมว่าเอ๊ะเป็นหยัง มาต่อคิว คนไอ้ผู้อื่นคือบ่ได้ เป็นหยังคือได้แต่เพิ่นนี่ผู้เดียว คนเขาก็แนมเนาะพอบัดนี้ มีคนนึงมาถาม หลวงปู่ให้ให้เหรียญหยังว่าซั่น เราก็เลย เอาขึ้นมาเบิ่งสองเหรียญครับ แล้วจำได้เลยแล้วว่าจำได้แม่นเลยแล้วว่า หลวงปู่ให้เพิ่น มาสองเหรียญก่อนก่อนก่อนเพิ่นชีวิตเพิ่นยังเคาะหัวน้ำกลนอยู่ เพิ่นว่าเออ แปลกแฮงเพิ่นว่า สงสัย อันปู่ สิอันอิหยังอ่ะ เพิ่นว่า สงสัยปู่เพิ่นคือสิคันแขวล่ะเพิ่นว่าเคาะหัวอีกเพิ่นว่าจังซี่นะแถมให้เหรียญหลวงปู่มาอีกสองเหรียญครับ เหรียญที่เพิ่นได้เด้อครับเด้อ ในฝันน่ะ เพิ่นได้เหรียญหลวงปู่หลวงปู่ เหรียญปีสามหก กับปีหนึ่งเก้าครับ เหรียญปีสามหกกับเหรียญปีหนึ่งเก้า ในฝันน่ะพอบัดเคาะหัวแล้วปุ๊บเราคลานออกมาเราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เราก็ ฝันเนี่ยขอนชี้แจ้งนี่แหละเราว่า ปะบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น พอคือ ฝันดีแท้ว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยว่าสุดยอดอีหลีเด้อพ่อ สุดยอดในความฝันเลยล่ะ บ่าวหน่องก็เลยถามแล้วพ่อเคยฝันเห็นปู่หีเทื่อบ่ เคยฝันเห็นอยู่แต่ว่า ก็นานแล้วล่ะเพิ่นว่า ก็นานแล้ว ที่ ที่ฝันเห็นแล้วก็มางวดนี้มาฝันเห็น บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า แล้วพ่อ ได้เลขตัวใดอีกบ่ พ่อเราว่าเราก็สิซื้อนี่ล่ะ เราก็สิซื้อเหรียญเหรียญหลวงปู่ที่ที่หลวงปู่ให้นี่ล่ะ ปีสามหกกับปีหนึ่งเก้านี่ล่ะว่าซั่น อ้าว จะได้กัน บ่แน่เด้เนาะอิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผม อายุพ่อแดงเนาะ บัดนี้เพิ่นเขียนให้ไล่ให้เบิดเลยเด้ถึงพ่อถึงพศเกิดหลวงปู่คูณแล้วก็พศมรณภาพของพ่อคูณแล้วก็เขียนให้เบิดเลยเด้ แล้วแนวคนเพิ่นศรัทธาเนาะแนวคนเพิ่นศรัทธากันคือว่าล่ะเพิ่นเขียนให้ เพิ่นเขียนให้บ่าวหน่องเด้อ หลวงปู่คูณเกิดวันที่ห้า วันที่ห้าตุลา สองสี่หกหก แล้วก็ วันที่วันมรณภาพก็คือ วันที่สิบหก สองห้าห้าเก้า อายุล่าสุดหลวงปู่ก่อนมรณภาพก็คือ ห้าสิบสองเอ้ยเก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองประมาณนี้ล่ะ เพิ่นเขียนให้เด้ แล้วก็เหรียญที่ปู่เพิ่นให้ก็คือเหรียญปีสามหกกับปีหนึ่งเก้า เพิ่นว่าจั่งซี้ อายุพ่อแดงก็สี่สิบเจ็ดปี อ่ะเพิ่นเขียนให้ก็ลองพิจารณามันครับเด้อเขียนให้แบบแทบจะละเอียดเลยล่ะนี่ ดีได้เพิ่นบ่เขียนเลขที่วัดให้นำ <laughs> ก็ยอดีได้เพิ่นบ่เขียนเลขที่วัดให้นำเอ้าลองมันครับเด้อได้หยังมาบ่าวหลงก็อยากมาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ อยากมาเว้าสู่ฟังหมดล่ะ อ่าลองพิจารณามันครับเด้อเลข พ่อแดงครับ หลวงพ่อคูณให้เหรียญมาสองเหรียญว่าซั่น ดีใจหลายว่าซั่นแต่บ่าวหน่องก็ไปเบิ่งเหรียญนำพ่อแล้วเด้เรามีเหรียญหลวงพ่อคูณนะมีแต่ เหรียญงามๆว่าสิขอเพิ่นอยู่ ขอบูชาเพิ่นดอก อ่ะจะได้ก็ลองพิจารณามันครับเด้องวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดครับผม มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผมเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะขอ อันเลขตะไคร้ เลขหลวงปู่สวงบ่าวหน่องก็ขอให้แล้วเป็นจะได้ครับเลขถูกงามบ่ สองสี่หนึ่ง อย่าถิ่มเด้อครับเด้ออย่าถิ่มเด้อ แปลแห้งได้งวดว่าหันจุดได้ห้าหนึ่งสี่ งวดนี้จุดได้สองสี่หนึ่ง นะเลขเก่ายังมาบ่แน่เด้ หนึ่งสองอาจสิลบมาอีกก็ได้ สี่สอง หรือเลขงวดนี้สี่หนึ่งอาจจะอยู่ หรืออาจจะมีตัวอื่นเข้ามาแจมก็ได้ อย่าถิ่มนะครับเด้ออ่ะเดี๋ยวน้องจิ๊บสิมาหาปู่อยู่เพิ่นสิมา อันไหว้ปู่เพิ่นสิละก็เพิ่นสิมาขอโชคให้ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า เพิ่นไปวัดภูยอดรวยมานำ เพิ่นไปจุดธูปคือกัน แต่จังมาเบิ่งกันว่า เลขธูป อยู่อันภูยอดรวยกับเลขธูปหลวงปู่สวง สิตรงกันบ่หรือสิใกล้เคียงกันบ่เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับงวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดครับผมอ่ะเดี๋ยวบ่าวหนองย้ำเลขพ่อแดงให้อีกรอบนึงนะครับเนาะ เหรียญที่หลวงปู่คูณให้ ก็คือพศสามหกแล้วก็พศหนึ่งเก้า สิเอา สิเอาหยังใส่สิเอาหยังใส่เพิ่มอยู่บ่ บ่ต้องดอกเนาะเดี๋ยวมันสิหลายคันผู้ใดอยากใส่ ใส่อัน เพิ่มเติมก็จังใส่เอาเด้อครับเด้อ เหรียญพอไอ้ปู่เพิ่นให้คือเหรียญปีสามหกกับปีหนึ่งเก้า อายุพอเจ็ดสิบสี่ปี แล้วเพิ่นก็เขียนพศเกิดพศมรณภาพมาให้นำก็คือห้าตุลาสองสี่หกหก แล้วก็วันมรณภาพวันที่สิบหกพฤษภาคม สองห้าห้าเก้าครับผม เฉลี่ยอายุหลวงปู่ได้เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองนี่แหละ บ่เกินเก้าสิบสองละนะครับเนาะแต่ว่าบางบางหม่องเพิ่นก็เขียนเก้าสิบเอ็ดบางหม่องก็เขียนเก้าสิบสอง แต่ว่าบ่าวหนองไล่พศเบิ่งแล้วเอามาบวกลบกันแล้วก็ สิอยู่ที่เก้าสิบสองปีนะครับเนาะอย่างไรก็ ลองพิจารณาเบิ่งมากบ่มากก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแหละครับผม หลวงพ่อคูณให้เหรียญแล้วก็เคาะหัวเคาะแล้วเคาะอีกเคาะแล้วเคาะอีกอยู่เพิ่นว่า อ่ะจังไดก็ลอง เบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหนองสิตามฝัน หลายๆคนมาให้เบิ่ง หลายคนก็ฝันเห็นพระฝันเห็นคนตายฝันเห็นเนี่ยฝันเห็นนี่หลายคนครับ ก็เดี๋ยวจะขอ อ่านลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับเนาะขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดสวัสดีครับ